ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกับบัรดาท่านหลายในเรื่องราวของท่านโชติกาเศรษฐีต่อเนื้อความต่อก็มีว่าเมื่อท่านมหาเศรษฐีได้ซื้อผ้ากำพลราคาหนึ่งแสนที่เขาทาําท่าเบ่งว่าผ้าของเขาราคามันมากมายเหลือเกิน เมื่อขายไม่ได้ก็จะเผาฝ่ายเสียให้ท่านมหาเศรษฐีมอบผ้านั้นกับคนใช้คนใช้ก็ร้องไห้ไหว้ผ้าใานยาแบบนี้แล้วเวลานั้นว่าในที่สุดท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าเอาไปไม่ใช่ไปนุ่งไปห่มนะหนูเอาไปเพื่อทําผ้าเช็ดเท้าเวลาที่เธอจะนอนเธอล้างเท้าในน้ําหอม ้นผ้าพนี้วางไว้ข้างที่นอนเป็นเช็ดเท้าสาวชายก็บอกว่าถ้าเมตตาขนาดนั้นพอทําได้จา้าค่ะถึงแม้ว่ามันจะหยาบมันจะเลวว่าผ้าที่มีอยู่แล้วก็เป็นไรไม่เป็นไรพอเช็ดเท้าได้เป็นนั้นว่าชายทั้งหลายเหล่านั้นก็ตกใจคิดไม่ถึงจกีงเลเ้ไปสู่สานัก หลังจากนั้นเขาจงได้ไปสู่สำนักขอเศรษฐีของตลคึกกลับเห็นสภาพแบบนั้นก็กลับมาสนวนบารี่านโหฟังขัดขัดเหลือเกินเดีนี้กลับไปหาเจ้านายเมื่เจ้านายถามเขายิงกลับเดินมาถามวา่อขวางหลตระกูลเศรษฐีที่พวกเจ้าไปพบมาอีกจะมีไหม มันดาผู้คนใช้ทั้งหลายด้านนั้นก็บ,บอกมีขอรับนายโอ้โหเจ้านายขอรับสําหรับสมบัติของท่านเนี่ยที่ว่ารวยเนี่ยมันเทียบกับเขาไม่ได้รลกขอรับความจริงสํานวนเมื่อวานนี้เขาพูดอย่างนี้แล้วก็ดูบาลีไม่ทันดูบาลีแล้วกลับภาษาไทยมันชัดไม่ทันเลยพูดเกี่ยวกับหน่อยเพราะเจ้านายขอรับ ที่ว่าสมบัติที่ท่านมีเนี่ยมันไม่เท่ากับผีหนึ่งของเศรษฐีที่ไปพบเศรษฐีที่ไปพบเพื่อคนนั้นมีทรัพย์มหาศาลมีชื่อก็ชื่อของท่านมีนามว่าชื่อโชติกาเศรษฐีมีสำนักอยู่ในกรุงราจะกละือแล้วจึงคุยถึงสมบัติ ในเมืองและในในบ้านของ,งท่านโชติกาเศรษฐีให้ฟังแล้วก็บอกให้ฟังไว้ภาพืผนราคาหนึ่งแสนนั่นนะ่ะเขาซื้อไปให้คนใช้ที่สำหรับทำความสะอาดจ,จากเยื่อหน้าประตูอีหนูพอรับเข้า้ะร้องไห้โฮเลยเสียใจเพราะว่าเจ้านายให้ของเหลว ท่านมหาเศรษฐีได้ฟังคําบอกเล่าของคนรับใช้เหล่านั้นแล้วก็ดีใจนี่แปลกไหมท่านมีมุตุตาจิตจแสดงว่าท่านชาดินเศรษฐีเนี่ยท่านเป็นคนที่ทรงธมีหารสีได้ดีมากไม่ใช่เป็นนั่งเบ่งว่าทรัพย์ของตัวมีมากนะท่านไม่ได้คิดอย่างนั้นท่านมีความประสงค์ว่าต้องการมาใครเนอที่มีทรัพย์สึนให้ายๆเรานี่มีหรือไม่ ท่านอยนี้คิดว่าบัดนี้เราจะบวชได้แล้วเพราะท่านอยากจะบวชเพราะว่าเห็นคนมีทรัพย์มากกว่าท่านถ้ามีท่านมีทรัพย์น้อยแล้วก็ท่านก็บวชไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเศรษฐีมีแต่ท่านคนเดียวลูกคงจะไม่บวชนี่คนที่มีทรัพย์มากกว่าท่านท่านตั้งใจจะบวชแต่คิดว่าลูกเขคง,งจะยอมให้บวช ท่านยังไปสู่สำนักของพระราชาและยังกราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพข้าพระองค์มีความประสงค์จะบวชพระพุทธเจ้าข้าพระราชาก็ตัดว่าดีแล้วธรรมหาเศรษฐีจงบวชเถิดเมื่อท่านเศรษฐีนั้นไปสู่เรือนแล้วได้เรียกบุตรทั้งหลายทั้งหมดมาแล้วก็บอกแล้วก็วางจอบที่มีดัามไว้โดยตรงคา ตัวจอบเป็นเพชรโอ้โหนี่จะไปฟันอะไรกันนะเนี่ยถ้าวางเพล่ๆแล้วก็หมดแล้วขอคุณเลยดั้มทำได้ทองคําตัวจอบทําได้เพชรเอาวางไว้ที่มือขอโมยชายคนใหญ่แล้วจึงกล่าวว่าพ่อเจ้าจงขุดเอาลิ่มทองจากภูเขาทองที่หลังเรือนอ๋อให้ทองคํานี่เธอคืนขุดได้จอบธรรมดามันขุดไม่ไหว ต้องใช้เพชตัดหนอแมเออ่เราได้ได้แค่จอบกับด้านจอบก็พอนะรานนี้คุบาวัางไม่บอกกับบุกชายคนใหญ่ว่าเจ้าจงขุดเอาลิ่มทองเจ้าภูเขาทองที่หลังเลนพุอาต,ตาลชอบใจเจ้าลูกชายเจ้าลูกชายคนใหญ่คนนั้นถือเอาจอบไปแต่ไปสับ เขาทองเวลาที่เขาสับภกเขาทองนั้นท่านบอกว่ามันเหมือนกับเวลาที่เขาสับที่หินดานเนี่ยมันไม่เข้าปับป๊บปับป๊บปับ๊บปั๊บไม่แตกมันไม่บินเพราะว่าทองด้เกิดมาสําหรับคนบุคคลผู้มีบุญเท่านั้นท่านเศรษฐีรับจอบจากมือลูกชายคนใหญ่คนง่อนมาเห็นลูกชายฟันไม่ไหวแท้ไม่ออก ย้อนนี้ส่งให้ในมือเองลูกชายคนกลางลูกชายคนกลางก็รอแบบท่านเ์สับทองอยู่สับเท่าไรเท่าไรทองมันก็ไม่ออกต่อไปท่านเศรษฐีก็ส่งจอบเพื่อจะลูกชายคนเล็กอีลูกเดียวก็นั่นแหละก็เอาไม่ไหวอีกลำดับนั้นท่านมาหาเศรษฐียังกล่าวกับลูกชายคนเล็กว่านี่มาที่พ่อคุณล,ลูกชายจมมาพอแล้ว รั์ประมาณเท่านี้นี่หมายความว่าไอ้ซั์ที่เขาขุดป๊อบป๊อบป๊บป๊ป๊อบไม่ใช่ไม่ออกเลยมันแข็งจัดมันได้คนละหน่อยแล้วนิดแตนิดแต่น,น้อยแต่นคนเล็กแต่น้อยไม่เหมือนก็ขุดดินเหนียวก็พอรัย์ประมาณเท่านี้มันก็พอแล้วแล้วยังเรียกพี่ชายทั้งสองคนมา ที่ว่าลูกเรียกลูก,ก,ก,กสองคนเขามาคือลูกผู้เป็นพี่เนี่ยแล้วก็เมื่อเขามาแล้วก็บอกว่าผู้เขาทองลูกมีไม่ได้เกิดมาเพื่อพัวเจ้าเขาเกิดมาเพื่อพ่อและลูกชายคนเล็กนี่หมายความลูกชายคนใหญ่คนดีลูกชายคนรองคนดีฟันไม่ออกมาลูกตู้ชายคนเล็กฟันทองออก แล้วท่านยังกล่าวว่าพวกเจ้าจงใช้สอยรวมกันกับลูกชายคนเล็กนะนี่หมายความว่าคนสองคนไม่มีบุญพอที่ปกครองพวกเขาพวกเขาทองแต่ว,ว่าคนเล็กมีบุญพอที่ปกครองได้ฉะนั้นให้ลูกชายคนเล็กถือเป็นเจ้าของแต่ว,ว่าการใช้สอยและทรัพย์สินถือเป็นสหกรณ์ร่วมกันหมายความไม่กีดไม่กันกันแบ่งกันใช้ มันด่าลูกทั้งสองคนอยันถามว่าเป็นเพราะอะไรพวกเขาทออยินได้เกิดขึ้นเอา,าลูกทั้งหมดอ่ะเขาถามพร้อมกันนะมะั้งอาจจะเป็นลูกคนเดียวจะดันพูดกันเหมือนกันมันก็นาก่นาจะไม่ถูกเขาเ้างเขาจะถามว่ามีคําถามคราว่าเพราะเหตุใดพวกเขาทองจึงเกิดเพื่อบีดาแล้วก็ลูกชายคนเล็กเท่านั้น ตอนนี้เป็นคําถามเขาตอบท่าตอบว่าเป็นเหตุเพราะชะดินเศรษฐีนี่จึงถูกโยนลงไปแล้วไปในน้ําแล้วเกิดขึ้นแล้วอะไรนี่เนาะอ๋อเขาถามว่าเพราะอะไรพวกเขาทอนยิงเกิดขึ้นเพื่อวิดาและลูกคนเล็กเท่านั้นแล้วก็ถามว่าเพราะอะไรชะดินเศรษฐี จึงถูกโยนลงไปในน้ำในเวลาที่เกิดขึ้นแล้วไมความเวลาที่เขาเกิดใหม่เขาถูกจับตัวในน้ำมีคำแก้ว่าเพราะกรรมที่ทนตน,นทําแล้วนั่นเองขอเถอยเอ้งก็น่าจะตอบให้มันชัดกว่านี้นี่ตอบอย่างนี้ไม่รู้เรื่องอ้าไม่รู้เรื่องก่อนทีหลังถ้ายังไงต้องดูบุพกรรมก่อน แห้บอกเพราะกรรมที่ตนทําแล้วคือที่ชะดินเศรษฐีเขาทาแล้วให้กรรมที่ทําแล้วเนี่ยก็ทํากันยังไงก็ดูกันต่อไปมาดูบุพกรรมของชะดินเศรษฐีตามเรื่องราวบุพกรรมที่งกา่าเขาท่านกล่าวเป็นความพิสดานไม่ว่าเมื่อมาหาชนกําลังสร้างเดีย์ีของพระกัศสศัมมาสมพุพธเจ้าอยู่ พระขีนาศคือพระอรหันต์องค์หนึ่งขีนาศก็คือพระอรหันต์องค์หนึ่งท่านไปสู่เจดีสถานดูแลบริเวณจีดียิ่งถามว่าพอทางไหลาย้ยไรมุกทางทีุ่นดอนเจดีนั้นจึงยังไม่ก่อขึ้นอันดาประชาชนทั้งไหลายที่นี่บอกว่าทองยังไม่พอพอรัก ถ้าขีนาาศคือพระ์ทหานตรงนั้นนี่กล่าวว่าฉันจะเข้าไปสู่ภายในบ้านแล้ฉัชักชวนพวกท่านจงทํากรรมโดยเอื้อเฟื้อเถิดหมายความว่าจะไปชักชวนชาวบ้านให้ช่วยกันมาทําบุญหาทองไม้พอสําหรับจะดีองนั้นถ้าท่านอันหลายจงทําด้วยความตั้งใจดีคําว่าเอื้อเฟื้อในะตั้งใจดี ท่านกล่าวอย่างนั้นแล้วข้าท่านก็เข้าไปสู่ในเมืองชักชนมาหาชนว่าพ่อแม่ทั้งหลายทองที่หน้ามุขข้างหนึ่งเจดีย์ของพวกเรายังไม่พอขอท่านยังรู้ทองเถิดได้ไปสู่อนรนทุทองเถิดอาไปแล้วขอท่านจงรู้ว่าเราเวลานี้ต้องการจะทองไปทำเจดีย์ ใครมีทองมั่งก็ไปก็แล้วกันในสัตว์ต้นต้นของท่านบอกท่านขอท่านอยารู้ทองเถิดเมื่อท่านได้ไปสู่แต่กูหนงนายช่างทองแล้วฝ่ายนายช่างทองกําลังนั่งทะเลาะกับบัญญาอยู่ในขณนะนั้นที่ตัองให้ดีนะเป็นบุพกรรมของเชลินเศรษฐีเวลานั้นนายช่างทองกําลังนั่งทะเลาะอยู่กับเมีย ถ้าข้าไปาพระเทระจริงข้าไปหาเขานี่ไปหาเวลาที่เขาทะเลาะก,กันแล้วไม่ถูกเขาอีกจ้ากับบานเขาดีแล้วนี่ <c oughs> เวลาที่เขาทะเลาะก,กันย่องเข้าไปทําไมก็ไม่ทราบแต่ว่าท่านเปาา็นพระอรหันต์ท่านต้องรู้ <c oughs> ก็ไม่แน่นักเหมือนกันพระอรหันต์บางท่านก็ไม่รู้แต่ความจริงพระอรหันต์ย่อมมีบัญญาิ จะต้องรู้แต่การเข้าไปของท่านต้องมีต้องมีเหตุมีผลถ้าไม่มีเหตุมีผลท่านไม่เข้าไปพระหันไม่ต้องการประจบใครแล้วพระหันท่านยังกล่าวว่าทองสําหรับทำหน้ามุกที่พระจะดีที่ท่านนั่งหลรับไว้วันนั้นยังไม่พอการที่ท่านรู้ทองนั้นย่อมควรม้สัว์เนี่ยไม่เลิกสักที ไมความว่าท่าว่าท่านมีทองแล้วก็มาช่วยกันเอามาผสมมาเสเข้าแล้วก็เอาไปรวมกันเข้ามันจะพอทําให้เป็นพอเหมาะพอดีเท่านี้เองนะแม้ใช้สรรพการที่ท่านรู้ทองน,นั้นย่อมคนเอาซะง่ายๆก็ไม่เอาเอนี่ตันงปีนายช่างทอง เขากล่าวด้วยความโกรธแม่นี่เขาโกรธเมียเขาอยู่นะ่ะแล้วกล่าวความโกรธกับเมียเขาว่าท่านจงโยนพระสัทส,สันดาของท่านลงไปในน้ำสิคนแล้วกันนี่เขากำลังทะเลาะกับลูกกับเมียเขาเนี่ยแต่ความจริงมันก็ไม่นา่าไม่ไม,ไม,ไม่ไม่สมควรเหมือนกันเขาโกรธอยู่แล้วเนี่ยเวลาไปยุ่งแบบนั้นไอไอารมณ์อารมณ์โกรธมันก็ยังมี พย่งบอกว่านี่ระเรื่องทองน,นั่นเธอนไม่จะยุ่งเลยจงเอาเราพูทใเจ้ากับท่านจโยนทิ้งน้ำไปเสียแล้วกันเลยกันว่ากับภาษาไทยแต่แท้ในวลีถึงแปลว่าเวลานั้นต้องเมียนะอ๋อเขาไม่ได้บอกกับพระหรอกโอ้โหท่านเขียนไม่ยากจริงๆเขากําลังด่าอยู่กับเมียน,นี่พอพระมาบอกเจ้าทองไปท,ทําเย็นดี สำหรับบรรจุกันดูพระพุทธเจ้าเขาโกรธเมียอย่างเขาบอกเมียบอกเออนี่เธอเอาพระพุทธเจ้าพวเธอในโยนทิ้งน้ำมาซเัเถอแต่ว่าในเวลานั้นเมียจได้กล่าวเขาว่าท่านทํากรรมอย่างสาหัสยิ่งท่านโกรธทีฉ่ฉันท่านควรจะด่าฉันสิควรจะขี้เนี่ยตีฉันเท่านั้น แล้วทําไมท่านจึงไปทําจองเวรจองกรรมกับพระพุทธเจ้าทั้งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันโอ้โหในเมียเขาฉลาดจริงๆนะนี่บอกเจ้าเอาจงเอาพระพุทธเจ้าของเจ้าประโยชน์น้ำทิ้งเสียนี่ก็หมายความพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่เป็นอดีตที่ล่วงแล้วมาด้วยทั้งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงด้วย ทงพระพุทธเจ้าที่เป็นปัจจุบนันด้วยเนอเมียเขาฉลาดเมียแต่มาพ,พูดนี่ยังมีความรู้สึกนึกไมเง่อเลยคิดว่าถ้าเขาพูดว่าพระพุทธเจ้าคนจะหมายองค์ปัจจุบนันแต่ที่ไหนได้เมียนี่เป็นนักปราดจริงๆว่าท่านไม่ควรจะปรามาตพระพุทธเจ้ทาทั้งที่เป็นอดีตอน,นาคตปัจจุบันทั้งหมดเลยไม่น่าจะทําอย่างนั้น ในเวลานั่นเองในช่างทองถึงเขาก็มีความสลดใจเพราะถ้อยคำเขามีคานเพราะเมียพูดมีเหตุมีผลที่นี่กล่าวกั็มีว่าเพราะไม่ไทยที่นี่กล่าวกับว่ากีน่าศพคือพระอนุท่านเ้าข่าขอท่านยังอดโทษแก่กับผมเถิดแล้วก็หมอบลงแทบเท้าของประเถระ ความจริงที่เขาพูดหนังเขาพูดแดกดันพระมหาเทระที่เข้าไปขอท่องคําจะมาทําเจดีย์แต่ว่าคําพูดของเขานั่นดันไปนด่าเอาพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ด่าพราะมหาเทระก็ะมีเตือนก็มีความรู้สึกก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีน่ารักเหมือนกันเมื่อผิดแล้วก็ยอมรับผิดพระเทระจีน้กล่าวว่าโยม ฉันไม่ได้ถูกท่านด่านี่ท่านยังไม่ได้ด่าฉันแล้วท่านก็เวลาเมื่อกี้นี้ท่านด่าพระพุทธเจ้าเพราว่าท่านจะขอเข้ามาโทษท่านก็ต้องเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้าขอ้พระพุทธเจ้าอดโทษกันแล้วกันน่าสิยุ่ยงแล้วในช่างทองก็เห็นท่าไม่ได้ความ ยิงกล่าวว่าท่านจะขอท่านครับก็ผมจะขอโทษพระพุทธเจ้าได้อย่างไงจึงจะทําให้พระพุทธเจ้าอดโทษได้ท่านมหาเทระยิงกล่าวว่าท่านจงทําหม้อดอกไม้ทองคำสามหม้อบรรจุเข้าไว้ภายในที่บรรจุพระบรมาธาตุแล้วจงเป็นผู้มีผ้านุ่งอันชุม มีผมชุม่มแล้วก็ไปขอ,อกมาองสมเด็จตระสม,มาัมพุทธเจ้าโอโทษทโยมมีผ้าหน่องนชุม่มมีผมชุม่มนี่น่ากลัวจ,จะต้องเอาจุ่มน้ำานะะือมั้งเอาหมายความว่ามีผ้าเปียกมีผมเปียกมีกายเปียกมันเย็นๆย็นทำใจาสบายแล้วก็ไปขอ,อกมาโทษต่อพระพุทธจเจ้าเถิดนี่จำมาให้ดีนะ เวลาที่เราประมาตต่อพระองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าต้องทําแบบนี้นะถ้าไม่ทําแบบนี้ก็ไม่ถูกไอ้หม้อทองคำสามหม้อนี่น่ะสิเอาอย่างนีก็แล้วกันถ้ามันมีทองคําจริงๆไม่มีก็เอาหม้อที่เขาทาในโดหาหรือทำในดินแต่ปิดทองก็ใช้ได้เป็นทองคํำไม่กันเพราะเรารวยไม่พอ เมื่อพระท่านแนะนําแบบนั้นแล้วท,ท่านชายช่างทองกรับวันดีแล้วขอรับเมื่อจะทาดอกไม้ทองคําเขาจึางเรียกผู้ชายคนใหญ่เขามีลูกสามคนเรียกบุูรชายคนใหญ่มาแล้วกล่าวว่ามานี่เนี่ยพ่อดอกไม้เหล่านี้มานมานี่สิพ่อพ่อได้กล่าว ทำพูดกับพระพุทธเจา้าคือเป็นการจองเวรพระพุทธเจ้าวไว้ชัดว่าเป็นเวรที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นพ่อจะจากทำดอกไม้ทั้งหลายเหล่านี้บรรจุที่พระบระมบัญณาเข้าไปบรรจุที่บรรจุพระบระมธาตุขององค์สมเดม็จระสมมาสมุทธเจ้าเมื่อไห้องค์สมเดม็จพระสมมาสมุทธเจ้าอดทนให้ แม่เจ้าก็จงเป็นสหายกับเราก็ทาร่วมกับพ่อสำหรับลูกชายคนใหญ่นั้นเขาบอกกับพ่อก็พ่อจะใช้ฉันพ่อไม่ได้ใช้ฉันให้กล่าวคาที่เป็นเวรเป็นกรรมแบบนั้นนี่หมายความว่าไอ้ค่อยคําที่พ่อกล่าวไปเป็นการปราโมทยคุณพระรัตนตรัยนี่พ่อไม่ได้บอกให้เขาเกล่าว เมื่อพ่อพูดคนเดียวพ่อก็ทําคนเดียวก่นแล้วกันพ่ออยากไปตำหนิพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ไม่ยอมทําด้วยนายช่างทองืนเรียกเรียกลูกชายคนกลางมาแล้วก็ถามอย่างพูดแบบนั้นลูกชายคนกลางบอกฉันก็ไม่เอาพ่ออยากปากเสียคนเดียวพ่อก็ทําไปก็แล้วกันฉันไม่ยอมยุ่งด้วยไม่ทําไม่เทิมนะเป็นเรื่องของพ่อนี่ ในช่างทอง,งเงี้ยเรียกลูกชายของเล็กมาคิดว่าธรรมดาว่ากิจที่จะเกิดขึ้นสําหรับลูกชายของเล็กนะเมื่อพ่อเรียกมาแล้วก็มานั่งคิดในใจว่าธรรมดากิจที่เกิดขึ้นกับบิดนดามารดาย่อมเป็นภาระของบที่ต้องช่วยนี่เขาลลกดีจริงๆนะเป็นลลกที่มีความกระตัญญูรู้คุณจัดว่าเป็นโลกผู้ประเสริฐตามที่หปฏิบัติ ที่เหตนี้แปลว่าครวาสคนปฏิบัติคือคนเรยงบิดามันดาให้เป็นสุขทารรกิจของท่านมีเป็นเรื่องของลูกที่ต้องทําอย่างนี้ลูกดีลูกคนเล็กนั้นดีคิดว่าธรรมัดากิกายงานต่างๆที่บิดาจะต้องทำา็็ถือว่าจมเป็นภาระของลูกที่จะต้องทําจึงจะชื่อว่าเป็นคนรักพ่อรักแม่มีความกตัญญูรู้คุณพ่อคุณแม่ นี่พูดอย่างนี้สนแสดงวรรเสือหายไปมองไม่ทันจึงได้พยายามช่วยทําดอกไม้ทองคํากับพ่อแล้วนช่างทองก็เอาหมอกเอาหม้อดอกไม้พอทําหม้อดอกไม้ขนาดคืบหนึ่งสามหมอ้อโอ,โอไม่โตเลยทําให้เต็มทําด้วยทองและนไปบรรจุที่บรรจุพระโลมสาลีในกระถัด มีผ้านุ่งชุม่มมีผมชุม่มไปขอกข็มาโทษแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อโทษเขาได้ผูกโยนลงไปอ๋อเขาได้ถูกผูกโยนลงไปในน้ําในเวลาที่เกิดขึ้นมาจาาิตครั้งนี่หมายความว่าเพียงแค่ถ้อยคําว่าเจ้าจงเอาพระพุทธเจ้ขาขอเจ้าโยนลงไปในน้ํานั่นแหละเพราะกรรมที่พูดเท่านี้นะ เกิดมาแล้วเจ็ดอันตรภันเจ็ดครั้งเขาก็ถูกโยนลงในน้ำเจ็ดครั้งแล้วก็ในอันตภาพของเขาที่ตั้งอยู่แล้วใน,นที่สุดแม้ในบัดนี้ก็ถูกโยนลงไปในน้ำเพราะผลของกรรมนั่นเหมือนกันหมายความว่าถูกโยนมาแล้วเจ็ดครั้งนี่เป็นครั้งที่แปกเกิดมาแล้วก็ถูกโยนไปในครั้งที่ถูกโยนเปน็นน้ำเหมือนกัน สมบัติสำหรับบุตรคองเขาสองคนคนใดที่ไม่ปรารถนาจะเป็นหายไม่วามบุตรลูกชายคนโตก็ดีลูกชายคนกลางก็ดีเวลาที่ทำดอกไม้ทองคำคือไม่ยอมทำด้วยเพราะเหตุนั้นผู้เขาต้องคำจริงไม่เกิดสำหรับบุตรสองคนนั้นอ๋อเห็นไหม ในเรื่องทองคําชําแรกสมอ,อทองคํานี่ปลูขึ้นมาก็เพราะหม้อทองคําดอกไม้ทองคํานั้นและลูกชายคนเล็กแต่เกิดมาสําหรับลูกชายคนเล็กเพราะว่าชื่อว่าเขาช่วยพ่อช่วยแม่ทําดอกไม้ถือว่าเป็นภารากิจร่วมกันกบ,บิดาอู้ห่านเหนื่อยจริงๆในต,ตอนนี้ว่าข้อแต่งกล่าวว่าชดินเศรษฐีเอาบทได้มรรลุอาหารหันต์ เศรษฐีนั้นพร่ำสอนบุตรแล้วเข้าไปบวชในสนักของพระพุทธเจ้าบรรลุอรหันต์แล้วโดยสองสามวันเท่านั้นนี่ฟังนะจำให้ดีนะนะักปฏิบัติฟังกันเกือบตายสงสยัยกันอยู่นั่นไม่ต้องไปไหนไอตัวสงสัยไม่มีทางจะไปนี่ก็บวชสองสามวันก็บรรลุอรหันต์ด้วยประการชนีต้องรีบอ่านแล้วเพราะเวลาใกล้เต็มที ยังกล่าวว่าในสมัยอื่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทียบไปเป็นบตัตพร้อมเบญจพิสูนห้าร้อยรูปได้สเสด็จไปสู่เรือนของบุตรชายของเสษ็จของท่านเศรษฐีนั่นบุตรทั้งหลายเหล่านั้นได้ถาวายเป็นธรมบตัตแก่บรรดาพิสูจน์สงมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานตลอดเวลาครึ่งเดือนพิสูจทั้งหลายสนท้านานก็ไม่ลงทมว่าชาติละ ดูก่อนชนินผู้มีอายุก็แม้ในวันนี้ความทะยานอยากในภูเขาทองแปดสิบศอกแล้วก็ในบุตรทั้งหลายของท่านยังมีอยู่หรือไม่ความความรักความปรารถนาในภูเขาทองสูงสูงกว้างยาวแปดสิบศอกในความห่วงใยอะไรในลูกของท่านหลายยังมีอยู่หรือเปล่าท่านพระชนินยังกล่าวว่าท่านผู้มีอายุตัณหาหรือมานะ ปัญหาคือความอยากมานะความยึดถือในภูเขาทองเระบุตรเหล่านั้นของผมไม่มีครับมันได้วิสุินั้นหลายแล้วนั้นยังกล่าวว่าพระชจดินเถระนี่พูดไม่จริงแยกรตนเป็นพระรหันนี่เขาบอกแล้วยังว่าอีกนะเพรนันพระทั้งหลายแล้วนั้นไม่ใช่พระราหันถ้าพระราหันฟังแล้วก็ไม่คัน สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงสดับคำนั้นข้าบรรดาภิสุทธ์ทั้งหลายแล้วยังเล้แต่แก่วสุทธิทั้งหลายว่าตัณหาหรือมานะในมูพูเขาทองระบุนั้นไม่มีสำหรับพระชนินซึ่งเป็นลูกของเราเรื่องนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงแสดงธรรมยังได้ตัดเป็นคาถาโดยย่อว่าผู้ใดละตัณหาในโลกนี้ได้แล้วเป็นผู้ไม่มีเรือน เว้นเสียนได้แล้วเราเรียกผู้นั้นซึ่งมีตัณหาและพบอันสิ้นแล้วว่าเป็นพรามคำว่าพรามนี่พระพุทธเจ้าหมายความว่าประเสริฐตอนนี้เวลาเลยนาทีครึ่งก็เป็นนั้นว่าขอเตือนบรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลายที่ฟังกันอยู่เสมอได้ยินกันอยู่เสมอเรื่องข้อข้อแห่งการปฏิบัติ แล้วก็ยังไม่เข้าใจเวลาปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผลนี่จงอย่าห่วงใยในตนถ้าจงอย่าตั้งใจไว้ในอื่นการปฏิบัติเรามีความมุ่งหมายโดยเฉพาะคือมรักผลอย่างน้อย,อยก็ทําตนให้ถึงพระโสดาบันจงพยายามจําไว้เฉพาะจุดว่าเราจะเอาจุดนี้ให้ได้หนึ่งพระโสดาบันมีอะไร ละสังโยสามคือสกายทิธิวิจิกิจชาศิปรปตประมาทความจริงฟังอย่างนี้ก็ยากทั้งกล่าวว่าพระโสนาการสิทธาคามีเป็นผู้ทรงอธิศีลหมายได้ว่ามีศีลหนักมาในด้างสีลมีศีลบริสุทธิ์พระนาคามีทรงอธิจิตคือมีวิปัสนาญาณด้วยมีฌานมั่นคงด้วย พระอรหรันต์ทรงอธิปัญญามีปัญญาเฉลยฉลาดสามารถตัดตัณหาในเด็กขาดตัดมานณในเด็กขาดคือหมายความว่าทรงอริยสัจเต็มที่อย่างนี้อง์คสมเด็จพระมาหามุนีเรียกว่าพระอรหันต์อาราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพราะเวลามันเหลือน,น้อยเลยย่อไวเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้เรื่องนี้ยังไม่จบนะ เรื่องโชติกาเศรษฐีนี่ยังไม่จบแต่จบตอนบุพกรรมของยดินสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี